สิเลย
พันกว่าบาท
<laughs> ยายเปิดเบิ่งดู
เปิดโทรศัพท์นี่มาก่อน
เออเปิดเบิ่งรถเปิดเทอละอัน
แหมเปิดกล่องแล้ว
โอ้เปิดกล่องนี่นะแม่โอ
โทรศัพท์พันกว่าบาท
โอ้
ฮัลโหล
อย่าพูดมากพี่เต้
ที่ไหน
โทรศัพท์พันกว่าบาท
แล้วยายทำไมแกะไม่เป็นล่ะพี่เต้
พูดมากยังพี่เต้เนี่ย
พันกว่าบาทที่ไหน
พัน
โอ้แกะแบบ
ก็มันหลักพัน
อ่ะพี่เต้พี่
นี้
จริงเนาะ
เต้ช่วยยายเปิดหน่อย
นี่แกะแบบนี้ยายได้แล้ว
เอาบัดนี้เปิดเป็นไว้
เอาเป็นไหมพี่เต้ นี่ไง
ว้าว
เอามันมีอะไรบ้างอะยาย
อันนี้มันคืออะไรยายไม่รู้เนี่ย
มันคืออะไรเต้
โอละ พันกว่าบาท
พี่เต้มีอะไร
เต้อย่ามาพูดพันกว่าบาทนะ
ก็ซองคู่มือไง
พี่เต้อย่าพูดมาก
มัน 5,000 นั่นน่ะ
ก็มันหลักพันไง
4,900 น่ะ
นี่ไงคะ
ก็มันอยู่หลักพันสิ
โทรศัพท์ค่ะ โอ้โทรศัพท์แม่ซื้อฝากมาเถอะอย่าพูดมาก
อืม
นี่ไงนี่ไง
เอาแต่เปิดเบิ่งกันดูมันอ้ออยู่บ่
พ่อยายเปิดเป็นโมโห
กันลองโทรเฮาเบิ่งกันนะมันติดอยู่บ่
ไม่เปิดตรงไหน
อ่าลองเบิ่งดูแหม
เออลองดูลองดู
ไม่เปิดตรงไหน อ๋อ ได้แล้วได้
เออเลื่อนดูมันก็
สิเริ่มดู โอ้มันติดอีหลีได้เลยเขาว่ามันกันน้ำได้นำบ่ยาย
กันน้ำจะพร้อมกัน
โอ้ยายกันละเอาไปตึกสะดุ้งบ่ว่านี่นะ
ลูก ไม่มียายไม่เอาไป
โอ้ติดแล้วตัวนี้
นี่ละคุณย่า
ติดอยู่บ่
เออโอ้ติดอยู่ติดอยู่โอ้
โอ้ติดอีหลี
จ้าค่ะ
นี่
ของดีแท้
จ้าค่ะ
มันอะไรเนี่ย
ไหนสังเกตดูสิ
เนี่ยอะไรเนี่ย
ไบโบ มันมีอะไรบ้างอยู่ใน
มันแกะได้
กล่องอะ
ไบโอดูสิ
อยู่อ่ะ
มีอะไรบ้างมีหูฟังมีอะไรบ้างเต้ดูสิ
เอาพี่เต้ในเบอร์โทรอยู่อันนี้ไหนพี่เต้
หูฟังถ้ามันมีโทรศัพท์มันก็จะมีที่ชาร์จ
มีไหมโทรศัพท์นี่ไง
หนูอย่าเสียงดัง
ถ้ามันมีโทรศัพท์มันก็จะมีที่
จ้า
โอ้ที่
ชาร์จนี่ไงที่ชาร์จ
อ่าไล่ทีละอันสิ
ชาร์จ อันนี้ที่ชาร์จพี่เต้น่ะ
ไม่โออย่าเสียง
อันนี้เนี่ยชาร์จ
ที่ชาร์จ
ดังฟังชัดนะ
แนวซ่ามันเป็นแนวเก่าอยู่อะยายอ่ะใช้สิเลิกประกอบเบิ่งดู
คนละอันคนละไม่แยกไม่
ได้อยู่ ต้องเทสเด้นะ
เดี๋ยว หนูจะเสียงดังค่ะ เดี๋ยวคุณยายก็แกะมันก่อน
โอ้ยแกะกล่องทั้งหมดเนาะของใหม่เนาะของแกะกล่องเนาะ
ของใหม่ค่ะ
มื้อก่อนได้ทางพ้นยาตีมื้อนี้
ทีนี้ได้โทรศัพท์ได้มัน
หล่อนะ
เออโทรศัพท์เอาไปอันตึกสะดุ้งครับกันน้ำได้รุ่นนี้นะตกลงน้ำมีเป็นเบอร์
ของใหม่ๆทั้งนั้นเลย
ส่วนโทรศัพท์รุ่นก่อนนี่ก็คือแบบโย
นี่
<laughs>
นใส่น้ำไปแล้ว
ได้แล้วค่ะ
สิเลยลองเซฟเบิ่งอันก้นโทรศัพท์เบิ่งดูยามมันได้บ่นะ
เออเซฟเฮาเบิ้งค่ะมัน เซฟให้น้อยกะพอแล้วลูกพอแล้ว
พี่เต้พี่เต้
มันลงน้ำได้หรือเปล่าเนี่ย
โอ้โหเสียงดังฟังชัด
มันลงน้ำได้ด้วยเหรอคะลูกขา
คนเสื้อสีชมพู
ป้องกันน้ำ
มันลงไม่
น่ะ
ได้
ได้ค่ะ
<laughs>
เอามันไม่เข้าเข้านี้
เซฟได้อยู่อ่ะยาย
ทำไมจะไม่เข้ายายเขาของมัน
พี่เต้ช่วยคุณยายหน่อย
พี่เต้
เออเปลี่ยนด้านกลับด้านใส่
สตรอเบอรี่
อันนี้ได้ยินไม่เข้า
<laughs>
ได้ไหม
เฮาอยู่ยาย
ผมคิดว่าใส่ยากกว่าปกตินะเนี่ย
ตรงตรงมือตรงตรงเออ
เออได้ได้
โอ้ได้อีหลีเว้ย
ได้แล้วได้แล้วนี่ไง
เออ
เอาสิเลิกวันนี้เฮาสำรวจเบิ่งอย่างอื่นหูฟังแกะเบิ่งดูยาย หูฟังมันเป็นแนวเลอนี่นั่นอื้อหือ
ของใหม่แต่
ฟังบลูทูธ
เบิ่งแน่แกะกล่องทั้งหมด
โอ้โห ของใหม่ของใหม่ พี่เต้ไม่มีโอเคให้หน่อย
ไอ้อภิผู้ถามว่ากี้คือว้างแท้มีตั้มหุบ่ว่าซั้น
กันยังละตั้มกันยังละตั้มขนแล้วกันยังละตั้มมาเอาเด้อ
เอาย่ามเล่อแม้ยังละตั้ม
เอาข้าวไปหน้าอยู่
อันกันยังละตั้มเมื่อมันแห้งจังน้อยก่อนเดี๋ยวนี้นะกันยังไปหน้าอันเอ็ดอันหญ้าเข้าท่านได้แล้วอยู่เมื่อนี้ก็หากะมานี่
โอ้
ไปเอ็ดหญ้าเข้าอยู่
แล้วหน้าละมาตั้มหุติ
แม่นแล้วหน้าแล้วก็มาตั้มหูไอายอภิภูน่ะมาซื้อเฮอเนี่ยเด้อผ้าพันคอย่างงาม
<laughs> โอ้ยกันไอ้อภิผู้กันหิมหาละส่งให้เราฟรีโลด
กันยังละส่ง แม่นกันยังละส่งไปเฮอส่งไปเฮอเบิ่งเป็น
อันนี้
ก็หนูถอดไอ้นี่มัน
ตัวอย่างสะก้อนอันหนึ่งเนาะ
พี่เต้อันนี้เหรอ
ออก 2-3 เดือน
ส่งเฮอไอ
พี่เต้อันนี้เหรอ
ก่อนซื้อพัง
คันไซดีกับโฆษณา
อะไร
อันนี้คืออะไร
ต่อแม้ละได้หายหลายแน่
ไอ้นี่คือหูฟังบลูทูธ
เหรอลองใส่หูดูซิเต้มันได้ไหม
เหรอ
อืม
นี่หูฟัง
บ้านกันเล้งหมอนต่ำหูเบิดปีไอ้อภิผู้วะ
โอ้เพิ่นเลี้ยงหมอนเออ
โอ้ย เป็นละไปเที่ยวแท้
เนาะไอายเป็นตาหมกค่อยอย่าไปเบิ่งแต่เลี้ยงหมอนน่ะ อันแม่เพิ่นเลี้ยงบอก
มันมีเสียงอะไรไม่รู้แคเรียอะไรลืมไปแหละ
แต่ละได้หนุ่งผ้าใหม่เนาะอายเนาะ
พี่เต้เลยเขียนไม่ได้อ่ะ
แล้วที่ชาร์จล่ะ
อ่าพี่เต้มันเอาใส่หูสบายไหมลูก
ก็นี่ไงเขียนเนี่ย โอ้ เป็นแบบนั้น
แค่เคสอะไรเนี่ยแหละ
เอ้ามันทำไมมันเหมือน
แครี่เรดเคสอะไรเนี่ยแหละ
มันเป็นรูปทรงเหมือนไอ้นั่นเลยอ่ะเพราะว่า
จะแกงเห็ดซื้อเห็ดมาแล้ว
มาครับไอ้อพี่ผู้ว่ามาเด้อ
โอ้โห อายไปผู้แฟนโตยงซื้อเพิ่นน่ะ
เจ๊ทำไมยายแกะไม่ได้ มันคืออะไร
อภิภูผู้ไม่ละอ่อนใครนักว่าเพิ่นสิบ่เบิ่งเฮาไปแล้วเพิ่นแห่งเบิ่งดูเพิ่นแห่งอันนี้ว่างซื้อเพิ่นว่าเพิ่นละ
บ่ โอ้ โหอย่าพึ่งอย่าพึ่งได้แล้ว
ได้แล้วมันคือ
มีเบิ่ง
อันนี้มันคืออะไรคะ
ตัว
อ่ะ
น่าจะเป็น
ลองแกะเอามาเบิ่งดูย่ามันเป็นพี่เลย
พี่เต้อันนี้มันคือผีเหลือ
เป็นแบบนี้ไงมันน่าจะเป็น
โอ้โห
ไอตัวใส่น้ำอ่ะกระติกน้ำ
อ่ะ
ใช่ไหม
มันน่าจะเป็นสิ่งที่มันน่าจะเป็นคืออะไรกระปุกออมสินหรือเปล่า
มันคืออะไร ก่อนอื่น
อ่ะลองทายดูหยาว่าเป็นพี่เลย
กันมีหูจักกันมีเคยได้
โอ้
เป็นเพลอ
ไม่รู้อ่ะ
อะไรเต้เอานะขออนุญาตตรวจสอบหน่อย
โอ้ยมันคืออะไร
นะ เอามาดู
ขอเบิ่งเคอๆดูแหมเป็นพี่เลย พี่น้องทางบ้านว่าเป็นพี่เลอนอนะนี่
จะได้รูปมันไหนนะมันเป็นเบยเนี่ย
กันก็มีหูจักให้นะ
รูปทรงมันเสือเป็นลำโพงกันเสือวะ
ให้เขาละเฮ้ย นี่
โอ้แม่
นักหนักไหน
แม่นนะ
นัก
อืม
ชอบจับเลยนะ
หรือว่าเปิดวิทยุฟังเดี๋ยวนี้บ่
ไหนมี
อันนี้
USB แถมไหม
อะไรนะปู
ฟังเพลง
ดูให้หน่อยนี่มันอะไร
USB พี่เลยโอ้อันนี้วะมันน่าจะเป็นบลูทูธเพราะ กันว่าเป็นบลูทูธ อืม
เอาเสียบเข้านี่ก็ฟังเพลง
เออผู้เฒ่าคู่มือนี่บ่แม่นธรรมดาเด้อ
โอ้ของเพิ่นละเพิ่นก็ถามเพิ่น เพิ่นซื้ออัน
นี่
iPhone นั่น 6S ตอนนั้นน่ะ39,000เว้ย
ครับ
ซื้อมาแล้วล่ะลืมรหัสแล้วที่ทิมเลยซื้อ
ไอ้พี่พูดว่ายินดีต้อนรับครับผมอีห้ามือไข่หมอนกันละแตะว่าซั่น
โอ้ยเพิ่นเลี้ยงหมอนน่ะ เป็นแต่ไปเบิ่งแต่เนาะ
เป็นแต่ไปอยู่ แต่ว่าเราคือว่าเราเป็นผู้บ่าวเราฟังภาษาผู้ไทยฮู้เรื่องเนาะ
เอาเราเป็นผู้บ่าวเราคือเลี้ยงหมอนเป็น
บ้านเพิ่นเอ็ดเบิดบ้านเพิ่นว่า
โอ้
สิเลยยายมีพี่เลออีบ้านนี้
คือเป็น
โอ้เบิดละติ
เพิ่นอยู่บ้านเลิบอ่ะอุบลติ
อยู่อุบลครับ
เพราะ
ไอ้พี่ผู้อยู่บ้านเลยครับ คุณปู่เล่าสนเจอแล้ววะ <laughs> มื้อนี้เราได้พี่เลอกินแรงเนาะครับว่าซั่น
โอ้ยแม่ละแกงเฮ็ดเฮ็ดตาบเพาะแม่ละไปเก็บหักกับมานี่กับยายน่ะ
อ๋อ
เฮ็ดตาบอ้อนี่นะ
ครับ โอเค มื้อนี้อันยายได้โทรศัพท์ใหม่ไปตึกสะดุ้งแล้วเนาะบ้านนี้เด็กๆบ๊ายบาย สวัสดีผู้ชมทางบ้านหน่อย
สวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปอยู่เอ็ดกินเนาะวันนี้นะ